สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในงานวิ่งนะครับ วันนี้มาที่ งานมหัศจรรย์บ้านแลงนะฮะ แดนผลไม้นะครับผมนี่ระยองครับ ก็ตามเขามานะครับผมตอนแรกว่าตั้งใจจะวิ่งแต่ว่าไม่ได้วิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ นี่ มีนักวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับนักนักวิ่งนี่เยอะมากๆนะครับ มีขาแรงมาค่อนข้างเยอะนี่กำลังวอร์มกันอยู่นะครับ ครับแล้วนี่ก็คือพี่นาฏของเรานะครับมาได้ที่ห้าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ นี่ครับผมชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นักวิ่งสวัสดีครับ
แม่
อ่าพ่อดำไม่เพลินอ่ะ
ไม่เปิดครับ
อ่า ผมก็ดูผมดูคลิปพี่อยู่ผม ช่องหนึ่งแล้วก็มาลงในในช่วงที่แบบเกษตรอยากวิ่งอะไรเงี้ยผมทำเกษตรครับ
ครับ
เป็นไงพ่อพี่วันนี้
ครับ ก็ดีครับดี
<laughs>
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
เต็มร้อยฮะ
ไม่ป่วย
ผม ผมว่าพี่นี่ขาแรงน่ารอบนี้น่าจะติดนะครับ
ไม่ อ๋ออ่าฮะ
น่าน่าจะได้ได้ที่หนึ่งอยู่สิบห้าโลใช่ไหมครับ
ต้องลุ้นครับ ผมลงสิบครับ
สิบโลเหรอครับ
ผมถนัดถนัดสิบ
แต่ว่าระยองแถวแถวระยองพี่น่าจะ
อ่า
มาทุกงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะผมอยู่อ่าวังจันทร์
ล่าสุดล่าสุดผมเห็นพี่ไปบุรีรัมย์
ใช่ใช่ครับไปครับไป
งาน อ่า
ไปไปด้วยเขาดูคลิปไง
ดูคุกคลิปนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวผมติดตามด้วย
อ๋อดีขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมาก ผมสร้าง บ้านบ้าน ครับทำบ้านบ้านสองคนนี่แหละฮะไม่มีคนช่วยเดี๋ยวคนถ่ายสลับกันถ่าย
เออ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวติดตามแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายตอนพี่ออกตัวด้วยครับ
ครับ ครับ ได้เลย ดีเลยครับดีเลย
ครับขอบคุณครับ
รูปภาพสวยๆกลับไปเลยค่ะ ไม่ต้องเขินอายนะคะนักวิ่งทุกท่านที่เข้ามานะคะสามารถมารับการพ่นฟรีนะคะ
โอเคเรามาดูด้านในกันนะครับนี่
น้องอยู่บริเวณสเปรย์ได้เลยนะคะ
ยังไม่ทันได้วิ่งเลยนะครับก็ อ่าต้องมีสเปรย์กันบ้างแล้วนะครับคือของฟรีครับผมก็ลองฉีดไปแล้วนะครับผม ก็ด้านในบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับคนก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับวอร์มร่างกายกันอยู่ข้างนอกบ้าง เข้ามาอยู่ข้างในบ้างนะครับกองเชียร์ทั้งหลายก็จะเข้ามาข้างในแล้วก็
และมาเริ่มเล่นเกมกันง่ายๆนะคะก่อนที่จะออกตัววิ่งนะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือในนี้มันมีกาแฟกินแล้วผมเดินเข้ามาก็เพื่อที่จะ
วันนี้เราอยากจะแจกปากกานะคะเป็นปากกาทัชสกรีนหน้าจอนะคะ
ไปหากาแฟกินนั่นเองเพื่อนๆพี่ๆครับ
ไลฟ์เพจเฟซบุ๊ก
เพราะว่าวันนี้ดูแนวแล้วผมไม่ได้วิ่งแน่เลยนี่กาแฟอยู่ข้างหน้านี่ไงเพื่อนๆ จัดเลยดีกว่านู่นนู่นกำลังง่วนกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปจัดกาแฟก่อนละกันนะครับ ใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้ปล่อยตัวแล้วนะครับอ่าผมไม่ได้มีไมค์ผมมาอัดเสียงครับเอาเนี่ยฮะด้านหลังผมนี่ก็คือการจะปล่อยตัวสิบห้ากิโลนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งให้มันมีพิธีการจบก่อนนะครับก็ที่ไหนที่ไหนก็มีพิธีการทั้งนั้นแล้วครับ แล้วก็นักวิ่งก็มายืนรอกัน <laughs> อ๋อเต็มไปหมดเลยส่วนที่จะถ่ายรูปก็ถ่ายรูปนะครับผมส่วนผมจะถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปไปนะครับสักพักหนึ่งจะออกตัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูในช่วงออกตัวกันเลยนะครับแล้วผมก็จะพาเดินดู รอบๆด้วยนี่เห็นดูดูเพื่อนๆดูนี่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 นักวิ่งทั้งนั้นนะครับ สิบห้าโลนี่มีขาแรงเยอะเลยแล้วก็ที่นี่สิบห้าโลนักวิ่งเยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวดูดิผมเดินเนี่ย เนี่ยเดินมาตั้งเกือบยี่สิบเมตรแล้วนะครับยังไม่สุดแถวเลยอะครับเพื่อนๆโอ้โห ขาแรงก็อยู่ข้างหน้านะครับขาแรงน้อยหน่อยก็อยู่ข้างหลังเนี่ยดูดิเพื่อน ยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตรก็ยังมีมีนักแข่งอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมอันนี้แค่สิบห้าโลนะเพื่อนๆเออเนี่ยฮะประมาณนี้ ตีจำนวนไม่ได้ครับเพื่อนๆอ่าเดาๆแล้วกันนะครับอยู่ประมาณสักห้าร้อยแล้วกันเนาะตีไปโอเคครับ
อัปคัตครับอัปคัตฮะ ชกขึ้นฮะสลับซ้ายขวานะฮะ โอ้โห น่ารักมาก
เพื่อนๆเรามาดูการปล่อยตัวกันนะครับ
เป็นไงพิธีเปิดผมเรียบง่ายไหมเรียบง่ายครับเออนี่แหละฮะความพอเพียง
ต้องขอโทษจริงๆนะครับมัวแต่เดินเตร็ดเตร่อยู่นะครับสิบห้าโลเขาปล่อยไปแล้ว
ครับผม ก็ขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
มันถ่ายคลิปไม่ทันเอาเรามาดูสิบโลก็แล้วกันนะครับผมนี่
ขอท่าน ปล่อยยัง
โฉมหน้าสิบโลมีพี่เสือพี่เสืออาจารย์บุญมานะครับถ้าใครรู้จักแถวๆเมืองชลก็น่าจะรู้จักกันดี
ยังมีเวลาอยู่ไหมฮะยังมีเวลาอยู่ไหม พร้อมแล้ว คนปล่อยตัวไม่พร้อมได้ไหมฮะ
อันนี้ก็สิบกิโลนะครับก็สิบกิโลก็ขาแรงเยอะนะฮะ
ถอยหลังมา
เพื่อนๆดูนะ
ถอยหลังมา
มีค่อนข้างเยอะเลยว่าขาแรงชลบุรีระยองอะไรมีครับ อ่ากำลังจะปล่อยตัวแล้วไปแล้วครับไปแล้วนี่อัดอู้อัดอู้นะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะฮะดูดิสิบโลสิบโลก็ใช่ย่อยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเยอะจริงๆเนี่ยอ่ะอย่างนี้
ยักไว้ห้าโลด้วยนะ
ผมว่ามันก็เยอะจนถึงขนาดว่า
ยักไปเลยห้าโลด้วยนะยักห้ากิโลด้วยครับ
เขาเป่าแต่เขาบีบ
ครับผม
บีบสัญญาณให้ออกตัวเนี่ยครับ
แหมกำนันบีบใหญ่เลยนะ มาบอก
หมดกระป๋องเลยครับคนภาคเขาบอกว่ามีบีบจนหมดกระป๋องคนก็ยังไม่หมดนะครับ
นานๆได้กดทีนะ
<laughs> ครับผมแล้วก็มาต่อด้วยห้ากิโลนี่ห้ากิโล fun run อ่าบอกว่า fun run นะครับแต่ดูดิครับนี่ฮะ จัดเต็มวิ่งกัน ออกตัวกันสุดๆเลยครับนี่แล้วก็มีแฟนซีด้วยเพื่อนๆนะครับ อ่าแต่ fun run ก็จะมีเนี่ยฮะกลุ่มแม่บ้านนะครับเด็กๆนะครับแล้วก็จะมีวิ่งกับ วิ่งกับสัตว์ด้วยนี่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 มีน้องหมาด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฝรั่งคนนี้ก็พาน้องหมามาด้วย
อย่าหยุดครับอย่าหยุดอย่าหยุดบีบอีกครับบีบให้หมดครับบีบให้หมดครับ
อ่าน่ารักจริงๆนะครับโอเคก็
ขอเป็นจังหวะสามชาหน่อยฮะเป็นเป็น
เนี่ยฮะ fun run คนก็เยอะนะครับเอ่อเห็น พิธีกรบอกว่ารวมๆแล้วน่าจะตกสองพันคนโอ
ขอบคุณนะทุกท่านมีความสุขนะครับขอบพระคุณนะ หก้สิบสิบเค
งานวิ่ง อ่าเขาเรียกอะไรนะงานวิ่งบ้านๆอ่ะเข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว
ช่องกลางครับช่อง
มีนักวิ่งทยอยเข้ามากันแล้วนะครับอาจจะเป็นอ่านี่ฮะ สิบโลก็เข้ามานี่สิบโลแล้วก็จะมี fun run ห้าโลมาเข้ามานะครับ
หกสิบห้าสิบเค
ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะ ส่วนใหญ่ก็คือระยะใกล้จะจะเข้ามาก่อนนี่
ตามมาด้วย
นี่อาจารย์เข้ามาแล้วอาจารย์บุญมาเข้ามาเป็นสิบโลนะครับน่าจะเป็นที่หนึ่งของรุ่นนะครับอายุหกสิบอะไรอย่างนี้ครับ
ห้า เค F สิบเค F สามห้ากับสามสิบวิ่งคู่กันมา
อืมนี่ครับ นี่ครับนะสิบโลสิบโลก็เข้ามากันแล้วนะครับ ก็
สิบเค F สี่สิบ M สามสิบ
ยี่สิบเอ็ดโลน่าจะใกล้แล้วนะครับยี่สิบเอ็ดโลน่าจะใกล้มาแล้วอันนี้ก็เป็นสิบโลเหมือนกันนะครับแล้วแต่รุ่นที่นี่เขาแบ่งรุ่นนะครับ
M สามห้า M สี่สิบ
คนแรกเข้ามามาแล้วโอ้โหอย่างจัดเลยนะครับ ก็คือที่นี่เขาแบ่งเป็นรุ่นนะครับรุ่นซอยห้านะครับก็คือ ห้าอายุห้าปีห้าปีห้าปีนะครับไปเป็น เป็นลำดับไปเข้ามาที่สองนะครับ ครับนี่ คนนี้ก็จะเข้ามาเป็นที่สามนะครับผม อันนี้ที่สี่นะครับผม จัดมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ และแล้ว นี่ครับ ก็มาเป็นโอโอเวอร์คนที่ห้านะครับผมแต่อายุเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อ่าซอยห้าหมายความว่าถ้าเกิดสี่สิบห้า สี่สิบถึงสี่สิบห้าอ่าสี่สิบหกถึงห้าเอ่อห้าสิบอะไรเงี้ยครับ อืม ก็ก็ก็ค่อนข้างจะถี่หน่อยนะครับผมเออนี่ฮะค่อยๆทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ ก็รางวัลก็จะมีอย่างอย่างน้อยก็คืออย่างรางวัลมีห้ารางวัลมั้งครับอ่า ถ้วยมีหนึ่งถึงห้าแล้วก็ที่เหลือจะเป็นกล่องสุ่มกล่องสุ่มก็จะเป็นกล่องผลไม้อะไรเงี้ยครับอ่านี่เข้ามาแล้วอีกคนหนึ่งยี่สิบเอ็ดนะครับ รางวัลมันก็จะค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมฮะ เพราะฉะนั้น นี่ก็มาอีกคนนะครับนี่ฮะเพราะนั้นถ้วยรางวัลก็จะมีห้าถ้วยแล้วก็มีกล่องสุ่มอีกกี่ถ้วยไม่แน่อีกอีกกี่กล่องไม่แน่ใจนะฮะน่าจะเป็นเจ็ดกล่องอะไรเงี้ยครับ อ่าทุกคนก็จะได้รางวัลกลับบ้านกันหมดเลยนะครับอ่าผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมอ่า ผมกำลังจะรอดูว่า พี่นาจะเข้ามาเมื่อไหร่ นะครับผมกำลังเล็งอยู่นะครับอืม พี่นาฏ เข้ามาสิบห้าโลโอ้ ผมพูดผิดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันคือสิบห้าโลผมพูดผิดไปยี่สิบเอ็ดกี่ครั้งแล้วเนี่ย โอ้ตายขอโทษด้วยนะครับอืมสิบห้าโลนะครับ โอ้ยสูงสุดแค่สิบห้าโลโอเคต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ <coughs> มันติดนะครับเพราะปกติมันจะมี สิบยี่สิบเอ็ดอ่าแต่คราวนี้มันเป็นสิบห้าอันนี้คุณหมอนะครับสองคนนะครับ ก็ รอดูนะครับใกล้แล้วครับผม นี่วิ่งมาเรื่อยๆนะฮะยี่สิบห้าก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับสิบห้าเข้ามาเรื่อยๆนี่ คือจะมีคนคอยดูว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็กี่กิโลนะครับนี่อ่ามาแล้วพี่นาฏของเราเข้ามาแล้วเย้ พี่นาฏเข้ามารุ่น สิบห้ากิโลนะครับเป็นรุ่นอ่าสี่สิบนะครับผมแล้วก็ได้อันดับห้านะครับนี่ที่โชว์ให้ดูตั้งแต่แรกอะครับผม อย่างแรงเลยนะครับประมาณ เพจอยู่ประมาณสี่
ไหนดูดิ
สี่ต้นๆนี่ฮะพี่นาฏมาโชว์เลขที่ห้านะครับ
ตกลงไอ้นี่วิ่งเพจเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไปสี่ศูนย์ศูนย์นะ
แล้วเฉลี่ยตอนนี้เฉลี่ยอะไร
สิบห้าโล เอ็ม สามห้าหมดยังครับ สิบห้าโล เอ็ม สามห้าหมดยังครับ
สี่
จัดใจ เอ็ม สามห้าหมดยัง
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ครับผม
ผมเห็นเข้ามาชั่วโมงหกนาที
ใช่ครับ
เค เอ็ม หกห้ากับ เอฟ สาม
ครับผมและนี่คือผลประกอบการของวันนี้นะครับตัวแทนหมู่บ้านครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ